สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรกเตอร์นะครับ อิเซกินะครับ NT ห้าสี่ศูนย์นะครับสี่สิบแรงม้านั่นเองนะครับผม เครื่องยนต์สามสูบนะครับระบบ Direct Injection นะครับ นี่เลยสี่สิบแรงม้าอันนี้สภาพเดิมๆนะครับ สภาพสีสันมาเดิมๆมาจากบ้านลูกค้าเดิมๆนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับสีกระทะมีรอยพ่นนิดหน่อยนะครับจากรถของเดิมนะครับนี่นะ สวยๆนะฮะสภาพเดิมๆนะครับใครที่ต้องการหาอิเซกินะครับสี่สิบแรงม้านะครับรถจดทะเบียนปีห้าแปดนะครับเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะครับมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับคันล่างแล้วก็ด้านหลังเป็นผันพวนนะครับผันพวนก็อิเซกินะครับหกใบยี่สิบสองนิ้วนะครับ ยางดีสี่เส้นครับผมนี่ด้านท้ายนะครับ สวยๆนะครับ สั่งซื้อออนไลน์นะครับต่อเต่างูห้าสองสองหกกำแพงเพชรนั่นเองนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับอิเซกิสี่สิบแรงม้านะครับใบมีดหน้าพร้อมผันพวนนะครับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับสามแสนสามหมื่นห้าพันบาท อิเซกิสี่สิบแรงม้านะครับปีห้าแปดนะครับสามแสนสามหมื่นห้าพันนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ อยู่ที่ สองพันแปดร้อยชั่วโมงนะครับ ระบบทำงานได้ปกตินะครับลูกค้า
แตะเพื่อแก้ไข
แปดเกียร์หน้าแปดเกียร์ถอยนะครับ ว้าวโฟวินใช้ได้เรียบร้อยนะครับ สามแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับอิเซกิปีห้าแปดนะครับสี่สิบแรงม้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทรศูนย์แปดเจ็ด ห้าสองสอง สามแปดแปดสาม ศูนย์เก้าห้า สามสามเก้า เก้าเก้าแปดแปดนะครับเปิดทำการทุกวันนะครับสนใจราคาต่อรองได้ส่งฟรีในในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ